ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับพบกับเชนคนหลังข่าวนะครับซึ่งวันนี้นะครับ ผมจะมานั่งห้างเสือสมิงอยู่ฝั่งพม่านะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมอยู่ฝั่งพม่า ผมก็ใช้เวลาเดินทางมาก็ประมาณวันหนึ่งเต็มๆนะครับเพราะผมก็มาอาศัยอยู่บ้านป้าเขาที่อยู่ อยู่ฝั่งพม่านะครับ ซึ่งป้าเขาบอกว่าเขาเคยเจอสมิงตัวหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้ห้างที่ผมจะไปนั่งเนี่ยยังไม่มีใครมานั่งนะครับซึ่งผมมาเป็นคนแรกนะครับ เพราะป้าเขาแนะนำผมมาว่าเขาเคยเจอสมิงแล้วมันมีเขาจะขันห้างทิ้งไว้นะครับเพราะเขาห้างเนี่ยคือว่าชาวบ้านเขาจะล่าสัตว์กันนะครับเขาจะนั่งบนห้างนะครับเพื่อยิงสัตว์กันนะครับเพราะเขาบอกว่าชาวบ้านเคยเจอสมิงนะครับเขายิงกับปืนนี้ยิงไม่ไม่ไม่ออกนะครับ เพราะสมิงตัวเนี้ยเขาบอกว่ามีฤทธิ์มากเลยเคยทำร้ายชาวบ้านด้วยนะครับซึ่งวันเนี้ย ผมก็อยากจะมาพิสูจน์ดูว่าผมจะเจอสมิงที่ชาวบ้านเขาลือกันหรือเปล่านะครับถ้ายังไงถ้าไม่เสียเวลาผมจะไปนั่งห้างนะครับซึ่งวันนี้ผมมาเพียงคนเดียวนะครับผมก็ได้เรียนวิชาอาคมจากอาจารย์ดูมาพอมานะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ไม่กลัวนะครับผมกะว่าถ้าผมเจอนะผมจะใช้คาถาที่อาจารย์ดูให้ผมมานะครับถ้ายังไงถ้าไม่เสียเวลาผมจะไปนั่งห้างเสือสมิงเลยนะครับไปครับ ครับตอนนี้ผมก็กำลังจะขึ้นไปบนห้างนะครับ ก็ที่ป้าเขาแนะนำผมมาว่าพอมันเป็นทางเดินของสัตว์นะครับที่นายพรานเขาจะมาซุ่มยิงสัตว์นะครับเพราะเขาบอกว่าเจอสมิงอยู่เนี่ยเขาเดินตามนี้ครับตามทางนี้นะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนถ้ามืดแล้วก็ขอโทษพี่พี่ เอฟ ซี ด้วยนะครับ นี่นะครับ ถ้าหมู่บ้านป้าเขาก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับเพราะที่ผมมาเนี่ย ผมแค่จะมาสำรวจดูนะครับว่าผมเจอสมิงที่ป้าเขาพูดกันหรือเปล่านะครับว่าที่นายพรานเขามาดักเฝ้าสัตว์นะครับเพราะเขาบอกเขาจะเจอเสือสมิงเดินมาตามบริเวณนี้นะครับเดินมาหาจับสัตว์กินนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ถ้าผมมีถ้าผมมีโอกาสเจอนะครับ ผมจะจะที่วิชาที่ผมเรียนมานะครับผมจะจับสมิงเลยนะครับ ผมใช้วิชาสะกดจิตสมิงเลยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศใน ห้างที่ผม นี่นะครับเพราะห้างนี้มันต้องเป็นมืดๆนะครับเพราะมีต้นไม้เยอะเพราะ เพื่อเวลานายพรานมาดักสัตว์มันจะสัตว์จะได้มองไม่เห็นนะครับซึ่งตอนนี้นะครับเดี๋ยวพี่พี เอซีทุกคนนะครับผมผมจะขึ้นไปบนห้างเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ขึ้นมาบนห้างเรียบร้อยนะครับ ห้างที่ผมขึ้นก็ที่ ชาวบ้านเขาทักกันก็สูงพอมานะครับเพราะห้างจุดนี้นะครับ ตั้งแต่เมื่อกลางวันที่ผมเดินขึ้นมานะครับชาวบ้านเขาบอกว่ามันจะอยู่บริเวณนี้นะครับ และวันใดคืนใดคืนดีนะครับเราจะเจอสัตว์ใหญ่เข้ามากินน้ำหรือว่ามากิน เป็นทางเดินสัตว์นะครับนี่นะครับ ก็เหนื่อยมากเลยนะครับ บริเวณโดยรวมก็ยังเงียบอยู่นะเพราะตอนนี้เวลาก็ประมาณสี่ สามทุ่มครึ่งเกือบจะสี่ทุ่มนะครับ ผมไม่เจออะไรมานะครับ เงียบสนิทเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็สูงพอประมาณนะครับถ้าผมเจออะไรขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวผมจะลงไป ถ้าเป็นสมิงนะเดี๋ยวผมจะลงไปเลยนะครับเพราะเพราะผมได้เรียนวิชาอาคม จากอาจารย์ดูมาเยอะพอมานะครับ เรา บรรยากาศก็วังเวงนะครับ เพราะ ผมคงจะนั่งถึงแค่เที่ยงคืนนะครับเพราะผมบอกป้าเขาว่าประมาณเที่ยงคืนเดี๋ยวผมจะกลับไปนอนกับป้าเขาครับป้ากับลุงเขานะครับที่อยู่ฝั่ง เป็นหมู่บ้านในทางนู้นนะครับ แค่อยากจะมาพิสูจน์ดูว่าเราจะเจอสมิงที่ ชาวบ้านเขาพูดดู
เจ้า
เฮ้ยเสียงเสียงใครมาเรียกวะ
เจ้า
เดี๋ยวสักพักนะครับ
เจ้า
มาตายเลย
เจ้า
ใครไม่ทราบเหมือนกันนะครับถอด เดี๋ยวเดี๋ยวผม ไม่เห็นครับต้องขอโทษพี่พี เอฟ ซี ด้วยนะครับ มาตายเลย
เจ้า
ใคร
เฮลโลลีบอ
เดี๋ยวนะครับผมจะลงไปใกล้ๆนะครับให้พี่พี เอฟ ซี ได้เห็นกันนะครับไม่ผมก็ไม่รู้ว่าใครกันมาเรียก
เฮลโลลีบอ ที่ทั่วโมกวยมั้
มันตะ
เจ้า เจ้า
เสียงดุมากเลยครับ
那我搞你过的的，哎，老可以不？
ใคร
哎，罗里我，
ผมก็ไม่ทราบเหมือนว่าใครนะครับมาเรียกตะโกนเรียกผมนะครับเรียกภาษากะเหรี่ยงให้ลงไปจากห้างนะครับ
哎，罗里说，
เนเฮชุเล่
这边来，来去那的，
บอกเขามาหาผมโดนซิญญาอะไรอยู่เพอี
这是伢吧，有了开个也去呢。
บอกเขาอยู่จากป่าเขาเข้ามาหาผมนะครับ เพราะตอนที่ผมมานี่ผมแค่บอกแค่
เฮลโลคืออย่าบอกแต่ตา
เฮ้ยอยู่โลป่ะ
เฮลโลลีชัวเนี่ย
เฮ้ย
你都按那么鬼了，เฮลโลลีชัว
อย่าหมดอู้ป่ะเขาขอพันขอดูดยาผมนะยาเส้นผมผมบอกผมไม่ให้นะครับ
เฮลโลลีชัวเฮลโลชัว
เฮ้ยอยู่โลป่ะอยู่โลป่ะไป ใครก็ไม่รู้จักมามาเรียกผมได้ไง
เฮลโลลีชัวเนี่ย
เฮ้อเฮ้อไม่ลงยังไงก็ไม่ลง
你们那罗那那罗那也来套嘞。
เนี่ยท่อนี้จะต้อนนะโอเคเอาดิ ไปใครก็ไม่รู้มันเรียก
ฮัลโหล
ดูนี่ครับ ไปเลยนะ นี่นะครับไปนะครับเดินวนเวียนอยู่ใต้ห้างผมนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนครับ
ฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงดูมากเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวอย่าให้ผมท่องคาถานะ นี่แล้วนะครับนี่แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปนะครับ นะพี่ เอฟ ซี ทุกคนเพราะผมมีวิชาอาคมที่ผมเรียนมานะครับ พี่ เอฟ ซี ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะลงจากห้างนะครับผมจะใช้วิชาบังตาที่อาจารย์ดูสอนผมมานะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะลงจากห้างก่อนต้องขอโทษพี่ เอฟ ซี นะครับผมตั้งกล้อง เฮ้ย เฮ้ยเสียง เฮ้ย เสียงดุมากเลยนะครับผมว่าน่าจะเป็นสมิงมาแล้วนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นสมิงแปลงกายมาเมื่อกี้เป็นชาวบ้านมาลงเรียกผมให้ลงจากห้างนะแต่ผมไม่ลงนะครับ เฮ้ย ใครวะเนี่ยเฮ้ย
จ้า ฮัลโหล
ไม่ลงยังไงก็ไม่ลง
ฮัลโหล
ไม่ลงนะ
อ่าอ่า
เฮ้ยอย่าขึ้นมานะมึงตีกับไม้นะมึง อย่านะ อย่า
อ่า
ไม่ ยังไงก็ไม่ลง
ฮัลโหล
ไม่ลง มึงเป็นใครมาจากไหน
ฮัลโหล อ่า
อยากโดนวิชาอาคมใช่ไหม
อ่า
ท้าทายใหญ่นะครับสมิงตัวนี้มีฤทธิ์เด็ดมากเลยนะครับพี่พี เอฟ ซี ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะท่องคาถาอาคมนะครับ ไป เอาดิเอาดิ นี่นะครับ ได้รับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะลงจากห้างนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคน ต้องขอโทษทีนะครับ พี่ เอฟ ซี ทุกคนครับซึ่งตอนนี้นะครับผมได้ลงมาจากห้างนะครับผมได้ตั้งกล้องเดี๋ยวตอนนี้ผมจะใช้วิชาอาคม คาถาบังตานะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ สมิงตัวนี้โดน ผมได้ปลุกเสกใบไม้ป่าใส่ได้รับบาดเจ็บนะครับตอนนี้จะออกมาหรือไม่ออกมาต้องคอยดูทีถ้าออกมานะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปจับสมิงตัวนี้เลยนะครับว่าเขาจะมีฤทธิ์เดชมากไหมเพราะ ผมได้ใช้คาถา ปาใบไม้ใส่คาถาอาคมนี้คือว่ารุนแรงมากที่สุดเลยนะครับเดี๋ยวคอยดูนะครับว่าจะเจอสมิงออกมาไหมผมคิดว่าน่าจะได้รับบาดเจ็บมากเลยสมิงตัวนี้มีฤทธิ์เดชมากเพราะเคยทำร้ายชาวบ้านมาก่อนด้วยนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนครับคอยดูนะครับถ้าไม้ทินผมจะปราบเลยนะครับ มานะครับพี่ซีเดี๋ยวผม อย่านะสมิง พวก ไม่อยู่แล้ว เดี๋ยวจับดูเลย ทำไมมันต้องทำร้ายชาวบ้าน โอ๊ย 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 สมิง จะมีตัวนี้มีฤทธิ์เดชมาก ต้องขอโทษพี่ เอฟ ซีด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมได้ต่อสู้กับสมิงนะครับคำมีฤทธิ์เดชมาก ผมจับแล้วไม่อยู่เลยนะครับพี่ เอฟ ซีทุกคนครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีบาดแผลนิดหน่อยนะครับได้รับบาดเจ็บ ซึ่งตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนห้างนะครับผมจะดูสังเกตการณ์แต่ผมจะตั้งกล้องไว้ข้างล่างครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ได้ลงมาจากห้างเรียบร้อยนะครับผมดูพฤติกรรมสมิงเมื่อกี้นะครับผมอยู่บนห้างนะครับว่าสมิงตัวนี้นะครับมีฤทธิ์เด็ดมากขนาดผมใช้วิชาอาคมที่ผมได้เรียนจากอาจารย์ดู เขายังไม่เป็นอะไรนะครับซึ่งตอนนี้ก็เวลาเกือบเที่ยงคืนนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนครับพอตอนนี้ผมก็ได้บอกกับป้ากับลุงไว้แล้วว่าเดี๋ยวผมจะกลับประมาณเที่ยงคืนนะครับตอนนี้ก็ได้เวลานะครับพอสมิงตัวนี้ผมดูแล้วว่า น่าจะมาหาจับกินสัตว์บริเวณนี้นะเพราะเป็นทางเดินของสัตว์นะครับพี่พี เอฟ ซี ถ้ายังไงผมก็จะขอปิดคลิปอยู่แค่ตรงนี้นะครับถ้าพี่พี เอฟ ซี ทุกคนนะครับเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับเพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ